ช่วงเทศกาลกินเจของปี 2568 นี้นะคะ ก็คาดว่าเนี่ยจะมีเงินสะพัดกว่า 45,900 ล้านบาท สูงสุดในรอบ 5 ปีเลยค่ะ เทศกาลกินเจปีนี้นะคะ ก็จะเริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 ตุลาคม 2568 นะคะ รวม 9 วันค่ะ ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะคะ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้ทำโพลสำรวจค่ะ พฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลกินเจประจำปีนี้ ซึ่งคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า 45,903 ล้านบาท ขยายตัวถึง 2% เลยค่ะ ทางด้านนายธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ ย้ำว่าแม้มูลค่าการใช้จ่ายโดยรวมในช่วงเทศกาลกินเจ จะสูงสุดในรอบ 5 ปี แต่การขยายตัวเพียง 2% จากปีก่อน ถือว่ายังไม่โดดเด่นมากนักค่ะ สะท้อนถึงประชาชนยังระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ประกอบกับโครงการคนละครึ่งพลัสก็ยังไม่เริ่มใช้ในช่วงเทศกาลกินเจด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับผู้ประกอบการ 680 กลุ่มตัวอย่างครับทั้งผู้จำหน่ายอาหารร้านขายผักผลไม้ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตรวมถึงกลุ่มผู้ขายของเจเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย 58.4% บอกว่าจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสครับเพราะว่าจะทำให้มีการค้าขายได้ดีขึ้นแม้อาจจะกังวลว่าจะได้รับเงินช้าบ้างนะครับส่วนอีก 22.4% ครับบอกว่าจะไม่เข้าร่วมโครงการเนื่องจากว่ามีความกังวลเรื่องของภาษีและกังวลว่าเงินจะไม่เข้าเนื่องจากว่าระบบมีปัญหาครับรวมถึงกระบวนการเข้าร่วมโครงการที่ยุ่งยากส่วนที่เหลืออีก 19.2% ครับยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมโครงการหรือไม่มั่นใจว่ามาตรการคนละครึ่งพลัสจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงแม้ยังประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาโดยประเมินว่ากลุ่มเป้าหมายทั้งผู้ที่อยู่ในระบบภาษี 11 ล้านคนและผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีอีก 9 ล้านคนรวม 20 ล้านคนนั้นใช้งบประมาณ 44,400 ล้านบาทก็คาดว่าจะสร้างค่าการใช้จ่ายรวมได้ถึง 59,080 ล้านบาทกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 0.32% ส่วนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวม 13.4 ล้านรายนะครับจะได้รับเงินคนละ 1,700 บาทใช้งบประมาณและมูลค่าการใช้จ่ายครับประมาณ 22,780 ล้านบาทสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 0.12% เลยครับ